วันนี้รับการตรวจผ้านะคะ ผ้านกยูง เป็นผ้าโฮลปันเตื๊อดที่จะทอส่ง งานนกยูงพระราชทานนะคะ สีธรรมชาติทำตามแบบฉบับโบราณทั้งหมดเลย ย้อมธรรมชาติย้อมสีจัดเหมือนสีผ้าโบราณเลยนะคะผืนนี้ น้องๆจากศูนย์หม่อนไหมนะคะ นำทีมโดยน้องเดือน คนเขย่าอ่ะน้องนิว ต้องบอกว่าน้องนิวอย่าเขย่าแรง สีธรรมชาติที่ย้อมครามเวลา ตรวจเนี่ยค่อนข้างยากมากนะคะ เพราะว่าการทำครามเนี่ยเราจะต้องใช้ปูนกินหมากนะคะ ปูนที่เผาจากเปลือกหอยเนี่ย มาจับเนื้อครามตอนที่เรากวนตอนที่เราทำเนื้อครามนะคะ ทีนี้เวลาพอเราทำได้พอเราก่อที่จะเอามาย้อม ก่อครามที่จะเอามาย้อมเนี่ย ความที่เนื้อปูนเนี่ยมันจับคราม จับสีคราม พอมาย้อมเป็นผ้าเนี่ย มันยังมีเศษผงปูนติดอยู่ในเนื้อคราม สีที่ตกออกมามันจะเป็นสีครามนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากกับการที่จะ ไม่ให้สีตก เดี๋ยวต้องดูตอนต่อไปนะคะว่า จะเป็นยังไง
2เหลืออีกสอง